กัญญารัตน์คะ
คุณพรวดีคุณจีรชตาคะปริมาณฝนที่ยังตกหลายจุดในจังหวัดชัยภูมิเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะที่อำเภอจตุรัสค่ะวัดได้ประมาณ57มิลลิเมตรนะคะซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่น้ำนะคะที่ท่วมอยู่ในอำเภอจตุรัสอยู่แล้วนะคะอาจจะไหลเอ่อลงสู่น้ำชีแล้วก็หนุนสูงค่ะซึ่งก็อาจจะทำให้เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ ตรงจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้นะคะระบายได้ช้าค่ะขณะที่สถานการณ์ล่าสุดค่ะยังพบว่าการช่วยเหลือต่างๆนะคะอาจจะยังเข้าได้ไม่ถึงทุกจุดค่ะ
ฝั่งเนี้ยเรือไม่มีสักลำหนึ่งคนเต็มเลยมีแต่ฝั่งหน้าศาลากลาง บอกก็ดี คนมันออกมาไม่ได้หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
ไม่มีรถไปรับเลยค่ะ
เรือก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี เรืออยู่แต่ฝั่งหน้าจวน ซอยนี้ไม่มีสักอันหนึ่งเลยอ่ะ คนเต้มหิวข้าวมาด้วยเนี่ย
นี่เป็นความพยายามในการออกมาจากบ้านในเขตชุมชนโนนไฮเมืองเก่าเพื่อขอความช่วยเหลือและหาอาหารรับประทานนะคะหลังจากที่ไม่ได้กินข้าวมาตลอดทั้งคืนของครอบครัวหนึ่งค่ะเขาบอกว่าด้านในนะคะยังมีผู้ประสบภัยอีกจำนวนไม่น้อยที่ติดอยู่ค่ะ ส่วนนี้คือความพยายามในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลชัยภูมิตามนัดหมายค่ะชาวบ้านนะคะต้องนั่งรถมาจอดไว้ที่ใกล้ที่สุดเพื่อขึ้นรถทหารหรือว่ารถการเกษตรเพื่อเดินข้ามสะพานชั่วคราวที่เชื่อมต่อเข้าไปภายในโรงพยาบาลนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความพยายามและความระมัดระวังในการดูแลค่ะ ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดชัยภูมินะคะระบุว่าเจ้าหน้าที่จะจัดกำลังบริเวณด้านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัด 24 ชั่วโมงเพื่อช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยค่ะซึ่งส่วนหนึ่งนะคะต้องมาตามนัดและบางส่วนก็เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับที่เราได้ อุปสรรคตอนนี้ก็คือในเรื่องของ พี่น้องที่มาบางท่านยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีผู้ป่วยหนักบางรายที่เราจะต้อง ใช้บุคลากรที่ ในการหามไปหรือว่าลงเรือบางส่วนก็นั่งรถสูงขึ้นไปนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ 6 ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ 3 เครื่องบริเวณถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศใต้เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำอีก 8 เครื่องบริเวณสะพานข้ามลำห้วยลำปะทาวถนนเลี่ยงเมืองนะคะเพื่อเร่งผลักดันน้ำให้ระบายออกสู่แม่น้ำชีให้เร็วที่สุด และคาดการณ์ว่าหากไม่มีฝนตกหนักลงมาเพิ่มนะคะ ระดับน้ำที่มีแนวโน้มทรงตัวค่ะก็จะเริ่มคลี่คลายและเข้าสู่สภาวะปกติภายใน 10 วันค่ะ ค่ะคุณพรวดีคุณจีรชตาคะจุดนี้นะคะภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ก็คือสะพานชั่วคราวระยะทางประมาณ300 เมตรที่ใช้เชื่อมตั้งแต่บริเวณด้านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิไปจนถึงภายในโรงพยาบาลนะคะซึ่งเป็นศูนย์ราชการเดียวตอนนี้ที่เปิดให้บริการอยู่โดยจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพบว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะต้องทยอยเดินทางมาที่โรงพยาบาลรวมถึงผู้ป่วยที่มาตามนัดค่ะขณะเดียวกันนะคะผู้ป่วยหลายๆคนที่รักษาตัวภายในโรงพยาบาลนะคะทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการจัดสรรเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยนะคะได้กลับบ้านเร็วที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดค่ะ สำหรับสถานการณ์ภาพรวมในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิตอนนี้นะคะต้องบอกว่ายังมีอีกหลายจุดที่การช่วยเหลือนั้นอาจจะยังเข้าไปไม่ถึงนะคะอุปสรรคสำคัญเคยคือระดับน้ำที่สูงกว่า2 เมตรบางจุดที่เป็นทางน้ำก็จะไหลเชี่ยวค่ะอย่างเช่นตอนนี้นะคะชุมชน ที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะอย่างเช่นชุมชนหนองสังชุมชนขี้เหล็กใหญ่รวมถึงหมู่บ้านเจริญทรัพย์นะคะน้ำก็สูงเกือบ2 เมตรการช่วยเหลือก็ยังเข้าไปไม่ถึงค่ะคุณพรวดีคุณจิรชตาคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณกัญญารัตน์ค่ะ